กรมสวดมนต์ความเพียรพระกิ่งพระรีพิณานสวัสดิศิลา068ครั้งที่41ประจำวันที่10มิถุนาย,ยนพุทธศักราช2568 ันที่10มิถุนาย,ยนพุทศา,า2568เป็นวันที่41ที่ข้าพเจ้านายสวัสดิศิลาขอถวายเสียงสวดสาธยายพระสูตรพระปริลิษณมนต์ต่างๆถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาแด่ครูบาอาจารย์ทั้งหลายขอจิตของข้าพเจ้าจงตั้งมั่นมีสติรึกไ,ได้มีสมาธิจดจ่อน่คระเพยัญชนะในบทโสดอย่างต่อเนื่องด้วยเถิด อรหังสัมมาสัมพุทโตภะคะวาพุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิสวากัตโตภะคะวตาธโมธมังนามาสามิสุปฏิปันโนภะคะวโตสาวกสังโฆสังฆังนามามิบทบูชาพระไตรีพิณันอรหังสัมมาสัมพุทโธสุจิรังปารินิปปารินิพุโต กุเนหิธารมาโนธานีปารมีจติสติยาวชีวังหังพุทธังธรรมังสังขังสรนังกตโอปูเชมีรัตนตยังธรรมังเจรามิโสตินาบทสวดจำนวนเทวดาสมันตาจักวาเรสุอัตระคันตูเทวตาสัทตมัง สะสุนันโตสะกะโมขะทังสะเคกะเมจะรูเปกิริสิขาระตะเรจันตะลิเควิมาเนกิเประเทจะาตรวนะคเนเหวตุมิเเตุมาจะยันตุเทวา จลาจลาวิสเมยขะคันธพนาคาติทันตาสันติเกยมุนิวะระวจนาังสาธะโวเมสุนันตุธัมมัสสะวะนกาโรยัมปทันตาธัมมสวนกาโรยัมปทันตา Dhamma Savana Kalo Yam Bhatanta Bersuat oh. Bapakat Namakan Namu Tasa Pakawato Arahato Sama Sambutasa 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 Putang saranang kaca, Tamang saranang kaca, Sangkang saranang kaca, Tuti Yampi. putang saranang kaca, Tuti Yampi. Tamang saranang kaca, mitutiampi putang saranang putang <.gines2> saranang kaca, putang putang saranang นาทิเมสราณังอันจังพุทโธเมิสราณังวรังเอเตนะสัจวัชเชนะโสติเมหุนตุสัพพธานาทิเมสราณังอันจังธรรมมิสราณังวรังเอเตนะสัจวัชเชนะโสติเมหุนตุสัพพธานาทิเมสราณังอันจังสังโฆเมิสราณังวรังเอเตนะสัจวัชเชนะโสติเมหุนตุสัพพธา สวดทิรัตนปนามคาถาพูดทางนเมรัตนาภูตสรีระจิตตั้งทำมังนเมรัตนาภูตาวิสุทธิสารังสร้างขังนเมรัตนาภูตสูสีลทิเทตังนเมทิรัตนารัตตายวหังสมมาสมโมสริตาวัตถุวิเศษสภูตังอัญโยยานยุตตะคุณยโยขวสัพพวัตตัง อาศุมีตยยมเหเปียตเทวายธาติทันเทเอกังวินาตะตตาเรสามาสัมภเวนาโูเกกะาจิจจิเรนจะปตูภูตังคำพิรัยยามวิสยังอาทิตทิอาทิทุธาสัททงวินยูเหปันทิตาชนีเฮวิชันยรูปังโูกรมเฮเกเจิกะทันจูปัลปนียังเกสันเจ สุทวิทิตังคุณกาชตาญาณเมหิวชนะตาญาสุวิสุตัมดิสมุตสมุปัสตังมานสีสุธาปสสะทธางปุญญาติกานามสมุตตามาปุณณภูมังทุขาปมุตจนามุขะสารนางคาตางผูชาระเฮสุปะระมัง อภิพูชนยังนิพพานสัจคิริยาญุปนิสยัตทังสัมมาริกิภิเลสมารุสัทธะนสิทธิยาตสาะทูหิอัตากุสเลหูปเสวนียังปานิหิจาปิสารังขมณียเมวะตสมาหิตังทิรัตนังสารังคตัมหะพระตินทิวังขณะนี้สุนามาสมานา ปูเชมจาปิสสตังสุปสรรณกิตตาตัทธานุปาริจริยาสถารตาจาปุญเยนาตถาสุกะเตนสุขีภเวมุเตเชนตัสสาจาสถาปิสวัตถิหูตโยเจทธรรมวินยามหิปมานภูโตโลกุตราภิสมโยนิยโตสุโคจังตโสปนิสย Caya aya aya ampehong otua patut tae cito supasa takaro, lemakara sitti yo cakumamo mohamala, pakat samangwa sa amangwa puto Marasa to wi muto, marasapa sa wini mang พุทธังวรันตังสิรสานมามีโลกาสะนาทันจาวินายกันจาตันเตชะสาเิชยะสิเทหัวตัวสาพันตรายาจาวินาสเมินตุธรรมโมทโชโยวิยะตาสาวะสาตุทัศสิโลกาสะวิสุทธิมักคังนิยานิโกธรรมะธาราสาธาริสาตาวะหุสันติกโรุสุจินโน วรันตังสิระสานามามิโมหะปะทาลังอุปสันตทาหังกันเตชะสาเจชยสิทธิโหตัวสัพพันตรายาจาวินาสเมนตัวสาธมมะเสนาสุขตานุโคโยโลกัสปพพูปะกิเลสเขตาสันโตสัยังสันตินิโยชะโกจา สวาคาตธรรมังวิตังคโรเตยสังขังวรันตังสิระสานมามิพุทธานุพุทธังสัมมาสีระทิฏฐิกันเตชะสาเตชะยัสิทธิหัตัวสัพันตรายาจาวินาเสมนตัวก้าวบทสวดมโนุกการตักกคาถานโมวรหาตุสัมมาสัมพุทธสเมเหสิโนนโมอุตัมะธรรมะสาสวาคาตเสวะ เตนิทานโมมหาสังฆสาปิวิสุทธสีระทิฏฐิโนนโมโอมาตายารตสารตนตยัสสะทุกังนโมโอมกาติตสาตสวทุยัสสะเปนโมการปภาเวนวิกัจฉันตุปทวานโมการานุภาเวนะสุวัตถิโหตุสัพพทานโมกรสาเเชนวิทิม हि होमि केशवा